วันหนึ่งเมื่อสานุศิษย์มาอดอาหารและสวดอ้อนวอนร่วมกัน พระเยซูเสด็จมาหาพวกท่าน สานุศิษย์ทูลถามพระองค์ว่าท่านควรจะตั้งชื่อศาสนจักรว่าอย่างไร พระเยซูตรัสว่าศาสนจักรควรมีชื่อตามพระองค์ เพราะนี่คือศาสนจักรของพระองค์ พระเยซูทรงอธิบายให้สานุศิษย์ฟังว่าพระบิดาบนสวรรค์พระส่งพระองค์มายังโลกเพื่อมอบพระชนชีพของพระองค์แก่มวลมนุษย์ พระองค์ตรัสว่าทุกคนที่กลับใจและบัพติศมาในพระนามของพระองค์และเชื่อฟังพระบัญญัติของพระองค์จะไม่มีความผิดต่อพระพักตร์และพระบิดาบนสวรรค์ พระผู้ช่วยให้รอดทรงบอกสานุศิษย์ของพระองค์ให้ทำสิ่งเดียวกับที่เคยเห็นพระองค์ทำ พระองค์ทรงแสดงตัวอย่างไว้ให้ท่าน พระองค์ทรงบอกท่านด้วยว่าให้เขียนสิ่งที่ท่านเห็นและได้ยินเพื่อคนอื่นๆจะรู้เรื่องนี้ พระเยซูถามสานุศิษย์ของพระองค์ว่าพวกท่านปรารถนาสิ่งใดจากพระองค์ มีอยู่เก้าคนที่ต้องการอยู่กับพระองค์หลังจากชีวิตในโลกนี้สิ้นสุดลงแล้ว พระเยซูทรงสัญญากับพวกท่านว่าเมื่อพวกท่านอายุ 72 ปี พวกท่านจะไปอยู่กับพระองค์ในสวรรค์ สานุศิษย์อีกสามท่านไม่กล้าทูลขอสิ่งที่ตนเองต้องการ แต่พระเยซูทรงทราบ พวกท่านต้องการอยู่ในโลกเพื่อสอนพระกิตติคุณจนกว่าพระเยซูจะเสด็จมาอีก พระผู้ช่วยให้รอดทรงสัญญากับพวกท่านว่า พวกท่านจะไม่ทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดหรือโศกเศร้าและจะไม่ตาย พวกท่านจะสอนพระกิตติคุณแก่ผู้คนจนกว่าพระองค์จะเสด็จมา พระเยซูทรงสัมผัสสานุศิษย์และละท่านยกเว้นสามท่านที่จะอยู่ในโลก และพระองค์ก็เสด็จจากไป สานุศิษย์ท่านถูกพาไปยังสวรรค์ซึ่งณที่นั้นได้เห็นและได้ยินสิ่งอัศจรรย์มากมาย ท่านสามารถเข้าใจสิ่งต่างๆที่เป็นของพระผู้เป็นเจ้าได้ดีขึ้น ร่างกายของพวกท่านได้รับการเปลี่ยนแปลงเพื่อจะไม่ตาย สานุศิษย์ทั้งสามท่านกลับมาคืนมายังบนโลก ท่านเริ่มสอนและให้บัพติศมา ชาวนีไฟที่ชั่วร้ายจับสานุศิษย์ทั้งสามเข้าคุกและโยนในหลุมลึก แต่อำนาจของพระผู้เป็นเจ้าช่วยท่านหนีออกมาได้ เมื่อท่านถูกผลักลงไปในเตาไฟและขังไว้กับสัตว์ร้ายในถ้ำ ท่านก็ได้รับความคุ้มครองจากอำนาจของพระผู้เป็นเจ้า สานุศิษย์ทั้งสามท่านสอนพระกิตติคุณของพระเยซูให้แก่ชาวเนไฟต่อไป จนเดี๋ยวนี้พระท่านยังคงสอนพระกิตติคุณของพระองค์